สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์กับช่อง Next-Gen Club Ford นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชม Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปโฟกัสในเรื่องของชุดแต่งนะครับ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดแต่งนะครับที่ทางสำนักแต่งนะครับ ARB นะครับจับคู่ร่วมกับ Ford นะครับ เป็นชุดแต่งแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ เป็นแบรนด์จากออสเตรเลียนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับว่า Next-Gen Ford Ranger คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ แต่งชุดแต่ง ARB มีส่วนไหนบ้างนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดของชุดแต่ง ARB คันนี้กันก่อนเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกัน ก่อนในส่วนของด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะสังเกตว่าคันนี้นะครับได้ติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดแต่งของ ARB นะครับ เรียกง่ายๆกันเลยว่าเป็นกันชนหน้าเหล็กนั่นเองนะครับ เอาให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าเหล็กนะครับที่มาในรุ่นของ ARB ที่ผลิตให้กับ Next-Gen Ford นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวกันชน ตัวกันชนหน้าที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ทำ ใช้เหล็กวัสดุเกรดดีมากๆนะครับทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของด้านนี้ครับ พร้อมกับไฟบาร์ที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของกันชนด้านหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของช่องใส่วินนะครับ จะอยู่บริเวณตำแหน่งนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ เซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้านะครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger ที่เป็นรุ่นตัว Wildtrak หรือว่าเป็นตัวของ Sport เอ็กซ์ แอล ที ที่เสริมแพ็กเกจนะครับ ที่จะมีเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้านะครับ ทาง ARB ก็ได้ออกแบบนะครับสำหรับช่องใส่รูเซ็นเซอร์มาให้ไว้ให้แบบนี้แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ไฟตัดหมอกครับ ไฟ Daytime อยู่ตรงบริเวณนี้มีมาให้ครับผม แล้วต่อกันมาเลยครับ อันนี้จะเป็นแยกชิ้นกันนะครับ ระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับ ไฟสปอร์ตไลท์นะครับที่ส่องด้านหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานของ ARB เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะสามารถติดตั้งอยู่ในเซ็ตกันชนด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับผม มาดูกันที่ไฟครับ ในส่วนของไฟครับ ไฟหน้าของเรานะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี C-Cam นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับทาง ARB ร่วมกับ Ford นะครับได้ผลิตนะครับ ชุดป้องกันนะครับ Protect นะครับอ่า โคมไฟหน้าของเรานะครับ อารมณ์ให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้โทรศัพท์ แล้วก็ใส่เคสป้องกันการลอยแบบใดแบบนั้นเลยนะครับ จะสังเกตว่าเป็นพลาสติกแผ่นสีใสแบบนี้นะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ ป้องกันหินหรือว่าป้องกันวัสดุต่างๆนะครับ ที่จะมาโดนโคมไฟของเรานะครับ ป้องกันรอยนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านล่างกันก่อนครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดลากจูงนะครับ ชุดลากจูงสีแดงนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับของชุดแต่ง ARB นั่นเองนะครับ แข็งสีแดงเหล็กแข็งแรงมากๆครับ หนามากๆ เราถัดลงมาครับ แผ่นป้องกันนะครับ โปรเทคใต้ท้องเครื่องนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวัสดุเป็นเหล็กเช่นเดียวกันนะครับของ ARB นะครับ จะยาวไปถึงตรงกลางรถด้านหลังทางนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะอินเสิร์ตภาพมาให้ชมกันนะครับสำหรับในส่วนของเหล็กป้องกันใต้ท้องเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ จากสำนัก ARB นั่นเองครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับชุดแต่งด้านหน้าของ ARB นะครับ ตอนนี้ มีพร้อมจำหน่ายและติดตั้งแล้วนะครับ ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับสำหรับราคานะครับ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปอัปเดตราคาได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Ford นะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บของ ARB นั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของด้านข้างกันต่อครับ คันนี้ครับติดตั้งเป็นคิ้วล้อครับผม ต้องบอกเลยว่าคิ้วล้อผลิตออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับตัวกันชนด้านหน้านะครับ เป็นคิ้วล้อขนาดประมาณ หก นิ้วนั่นเอง เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับ จะสังเกตว่างานเนียนมากๆนะครับ อ่า มี มียางนะครับ ปิดประกบ กับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ เราจะไม่มีการเจาะตัวรถนะครับผม โอเค ถัดลงมากันต่อครับกับโช้คครับช่วงล่างครับ ที่มาในเซ็ตของ ARB เลยครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ รวมถึงแหนบด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ สามารถท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ rack ด้านบนครับ ในส่วนของ rack ด้านบนนะครับ จะเป็น base rack นะครับของ ARB นั่นเองนะครับ ในส่วนของ base rack นี้นะครับ สามารถ ขนสัมภาระได้นะครับผม มีความคงทนแข็งแรงนะครับ มีแผ่นป้องกันลมด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เลยทำเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับ ในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ส่วนคันสีเทาดำที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ก็จะเป็น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ smart keyless แบบนี้นะครับ สามารถปลดล็อกรถแล้วก็เปิดประตูรถได้อย่างง่ายดายนะครับ เพียงเอามือสัมผัสเข้าไปบริเวณนี้ก็สามารถเปิดประตูรถได้แล้วครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้างครับ ที่ Ford ให้มาก็ยังคง นึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ใช้งานในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยละกันนะครับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ครับกันสาดแท้จากโรงงานครับผมหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย บันไดข้างครับมีมาให้ครับรองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลนั่นเองครับคงทนแข็งแรงครับในส่วนของบันไดข้างรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีดำแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องล้อนะครับในส่วนของล้อนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับจะให้มาเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับรัดด้วยยาง Goodyear นะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบช่วงล่างครับมีการปรับตำแหน่งของโช้คอัพครับย้ายตำแหน่งของโช้คอัพออกมาอยู่นอกแคสซีนั่นเองนะครับแล้วก็ฐานล้อกว้างขึ้นถึงห้าสิบมิลครับทำให้รถของเรายึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับคันนี้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างเป็นของ ARB ทั้งเซตเลยนะครับทั้งตั้งแต่แหนบนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบโช้คอัพนั่นเองครับผม โอเค ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ARB บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ถามว่าแพงไหมไม่แพงนะครับแต่ถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูกนะครับแต่ว่าความแพงนั้นแลกมาด้วยความคุ้มค่าและความนิ่มนวลครับราคาอยู่ที่หกหลักเท่านั้นเองนะครับโอเคต่อกันมาครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับมีมาให้ในรุ่นของ Next Gen Sport ครับผมเดี๋ยวเรามาวนกันมาในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยครับผมในส่วนของด้านท้ายครับ Next Gen Ford Ranger รุ่น Sport ครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายขนาดใหญ่ที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้แล้วนะครับผมโอเค และอย่างที่ผมได้บอกไปครับคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับก็จะมี Iconic Ranger คำว่า สี่คูณสี่ อยู่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ฝาท้ายครับกับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับจะสังเกตว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นมีเว้ามีส่วนโค้งนะครับมีการปั๊มคำว่า Ranger เข้าไปที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับแสดงถึงความแข็งแกร่งนะครับในรถยนต์ Ford นั่นเองครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้ด้วยครับผมอ่าเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่ถอยจอดครับถัดขึ้นไปด้านบนกันหน่อยครับอ่ามือเปิดฝาท้ายครับอยู่ตำแหน่งบริเวณนี้ครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งมาจากด้านบนมาอยู่ที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจะสามารถทำให้รถคันหลังนะครับที่ขับตามหลังเรามาที่เป็นรถขนาดเล็กนะครับเห็นไฟเบรกของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ คันนี้เป็นกันชนท้ายเดิมนะครับจากโรงงานครับทำเป็นสีแบบนี้นะครับเป็นสีขอบพลาสติกเป็นสีดำแล้วก็ตัวกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองครับแล้วถัดขึ้นมากันต่อด้านบนครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะครับอีกอย่างหนึ่งในรุ่นของ Next Gen Sport นั่นก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะครับให้มาเหมือนเจ้ารุ่นพี่อย่างให้มาเหมือนเจ้า Wildtrak เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่า เป็นฝาปิดกระบะท้ายนะครับจะเรียกว่า roller lid หรือว่า roller shutter ก็ได้นะครับอันนี้เป็นฝาปิดกระบะท้ายนะครับของ Mountain Top นั่นเองนะครับจะเป็นแบบ manual นะครับวิธีการใช้งานก็จะใช้สายแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากันน้ำได้แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวให้กล้องแพนเข้าไปด้านใต้ครับในส่วนของด้านด้านล่างนะครับจะเป็นช่องกั้นสัมภาระนะครับผมอันนี้ จะสามารถสไลด์เลื่อนตำแหน่งได้นะครับของช่องกั้นนั่นเองนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Roller Lid นะครับ Roller Lid อันนี้นะครับ Mountain Top ผลิตออกแบบมาเฉพาะ Ford โดยเฉพาะนะครับ จะสามารถใส่ในรุ่นของ สี่ ประตูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที Next Gen Ranger Sport Next Gen Ranger Wildtrak หรือแม้กระทั่ง Next Gen Ranger Raptor นะครับ จะมาพร้อม Carry Bar นะครับ อันนี้เขาเรียก Carry Bar นะครับ ที่จะมาพร้อมกับตัว Roller Lid อันนี้นะครับ จะมาคู่กันแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งของฝาครอบกระบะท้ายครับ ยังคงไว้เหมือนเดิมครับ ป้องกันรอยขีดข่วนจากวัตถุที่จะมาชนกับตัวถังรถนะครับผม มาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด สาม ช่องครับ สามารถเปิดแล้วก็ยึดติดอุปกรณ์ในส่วนของ roll bar เหล็กหรือว่า sport bar ต่างๆ ได้นะครับผม โอเค และในส่วนของอาอุปกรณ์ตกแต่งนะครับจากสำนัก ARB นะครับจะรับประกันร่วมกับ Ford นะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองครับ แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าติดตั้งชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ ติดตั้งชุดแต่งแท้จาก Ford ติดตั้งชุดแต่งแท้จากสำนัก ARB นะครับ จะได้ในส่วนของการรับประกันแล้วก็การติดตั้งจากช่างผู้ชำนาญการจากศูนย์บริการ Ford นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันด้านหน้าตัวรถกันต่อครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับ ไปรับชมชุดแต่งรอบๆคันมาแล้วนะครับ กับชุดแต่งจากสำนัก ARB แบรนด์ชั้นนำออฟโรดระดับโลกนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีพร้อมจำหน่ายและติดตั้งที่ศูนย์บริการ Ford Auto Gallery ปทุมธานีแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามราคาได้นะครับ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งให้แล้วนะครับที่โชว์รูมวันนี้เป็นต้นไปนะครับผมโอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับผมไอซ์ยินดีให้คำปรึกษาครับในส่วนของชุดแต่ง ARB นั่นเองครับพร้อมรับประกันจาก Ford ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ